ความสุขของเรา คือความภูมิใจ คือความใส่ใจ คือความมุ่งมั่น คือความตั้งใจพัฒนาการบริการ เพื่อมอบความสว่าง ทุกชีวิตทั่วไทย โดยยึดหลักความโปร่งใส สุจริต ตรวจสอบได้ด้วยหัวใจธรรมาภิบาล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสกุลเปลี่ยนไฟต่อให้อยู่ภาคไหนขอให้เรียก PEA เสาธงเสาเอกเสาไฟไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนขอให้เรียก PEA หลอดผอม LED หลอดไฟแต่ไปซื้อที่เชียงใหม่ขอให้เรียก PEA มีไฟหมดไฟดับไฟแม้จะอยู่ดอยไหนก็ขอให้เรียก PEA
เรายังรักกันเหมือนเดิมใจเราพร้อมบริการ ไกลจะไกลสักเพียงไหน PEA เราไปหา มาจากไหนไม่สำคัญ มีรอยยิ้มกันทุกวัน เราคือคนเผ่าเดียวกัน เราคนพัน PEA
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสสุคนธ์เกษมสินนะคะ
ค่ะและดิฉันนางสาวภาคินีภาคอินทรีย์ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิวิทยาเขตบางสุกีนะคะ คณะบริหารธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาวิชาการบัญชีค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนได้รับเกียรติจากท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยท่านผู้จัดการสุวัฒน์ภาคอินทรีย์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องขอทราบเกี่ยวกับรูปแบบขององค์กรของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยค่ะ
ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อย สังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ เป็นหน่วยงานสังกัดกระทรวงมหาดไทย มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคส่วนกลางคือที่บางเขนถนนงามวงวานนะ แล้วก็ในส่วนภูมิภาค ก็จะมีลักษณะการปกครองเป็นหมายว่า 12 เขต ภาคละ 3 เขตนะ สำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยนี่ก็ตั้ง สังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 1 ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
ค่ะแล้วก็อยากทราบถึงโครงสร้างของแต่ละแผนกของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยค่ะว่ามีแผนกอะไรบ้างหน้าที่คร่าวๆ
ครับ
ของแต่ละแผนกค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอวังน้อยเนี่ยเป็นไฟฟ้าจุดรวมงานนะครับก็จะมีในส่วนของ หน่วยงานเราจะมี อยู่2ส่วนคือส่วนบริหารกับส่วนปฏิบัติ ส่วนบริหารก็จะมีผมเป็นผู้จัดการและก็จะมี ผู้ช่วยผู้จัดการอีก2ท่านคือด้านบริหาร1ท่านด้านเทคนิค1ท่าน แล้วก็จะมีผู้ชำนาญการ9อีก2ท่าน ในส่วนของแผนกก็จะมีแผนกทางด้านบริหารอยู่2แผนกก็คือแผนกบริหารงานทั่วไปกับแผนกบัญชีประมวลผล ส่วนแผนกช่างก็จะมีอยู่4แผนก ก็จะมีแผนกบริการลูกค้าแผนกก่อสร้าง แผนกมิเตอร์และก็แผนกปฏิบัติการบำรุงรักษา ส่วนแผนกบริหารงานทั่วไปเนี่ย งานคร่าวๆก็จะเป็นลักษณะงานไม่ใช่งานที่ทำคือเป็นงาน ส่วนบุคคลนะด้านงานบุคลากร งานจัดซื้อจัดจ้าง งานเกี่ยวกับหนังสือนะพวกสารบัญที่เขาส่งมาหรือหน่วยงานต่างๆส่งเรื่องมาให้การไฟฟ้าดำเนินการต่างๆไม่ว่าจะเป็น ประชาชนเทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่ส่งเรื่องเข้ามานะครับ ส่วนงานของแผนกบัญชีประมวลผล นะครับงานบัญชีประมวลผลก็จะมีลักษณะว่างานจดหน่วย ครับจดหน่วยเสร็จแล้วก็พิมพ์บิลแจ้งหนี้นะครับ ถ้าเป็นงาน งดจ่ายไฟ ส่วนมากจะเป็นลักษณะงานเก็บเงิน กรณีที่ว่าผู้ใช้ไฟพอเราไปจดหน่วยแจ้งหนี้แล้วผู้ใช้ไฟชำระเงินก็รับชำระค่ากระแสนะครับ ส่วนงานของแผนกช่าง เริ่มต้นก็จะเกิดจากแผนกบริการลูกค้า แผนกบริการลูกค้านี่ก็จะเป็นงานรับคำร้องขอใช้ไฟทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น บ้านอยู่อาศัยโรงงานอุตสาหกรรม หรือคำร้องให้ย้ายมิเตอร์ต่างๆคำร้องทุกประเภทต้องลงที่แผนกบริการลูกค้านะครับ งานต่อไปก็คือเป็นงานของ แผนก ก่อสร้าง ส่วนของงานแผนกก่อสร้างก็เหมือนว่าแผนกแรกคือแผนกบริการลูกค้าเนี่ยเมื่อรับคำร้องแล้ว สำรวจประมาณการต่างๆออกเป็นค่าใช้จ่ายมาปุ๊บเนี่ยเมื่อผู้ใช้ไฟชำระค่าขยายเขตแล้วนะแผนกก่อสร้างนี่ก็จะทำงานปักเสาผ้าสายครับ ส่วนต่อมาคือแผนกมิเตอร์ แผนกมิเตอร์นี่ก็จะเป็นงานลักษณะว่าพอ เหมือนกับแผนกบริการลูกค้าแผนกแรกเนี่ยยื่นคำร้องขอใช้ไฟเกี่ยวกับบ้านอยู่อาศัยหรือโรงงานปุ๊บเนี่ยชำระค่าใช้จ่ายแล้วแผนกมิเตอร์ก็จะไปติดตั้งมิเตอร์ นะ มีติดตั้งมิเตอร์มีสับเปลี่ยนมิเตอร์กรณีมิเตอร์ชำรุดนะครับ หรือกรณีมิเตอร์ ผู้ใช้ไฟมียื่นคำร้องว่ามิเตอร์ไม่ คิดว่าไม่เที่ยงตรงก็จะไปติดมิเตอร์เปรียบเทียบให้ และอีกงานก็คืออาจจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนมิเตอร์คือหมายว่า กรณีมิเตอร์เนี่ยติดตั้งมาประมาณ10ปี15ปีปุ๊บเนี่ย คือความคลาดเคลื่อนมันมีเราก็จะไปสับเปลี่ยนมิเตอร์ตามวาระ แผนกสุดท้ายคือแผนกปฏิบัติการบำรุงรักษา ก็เป็นแผนกที่ เมื่อผู้ใช้ไฟใช้ไฟแล้ว มีไฟดับไฟตกต่างๆแผนกนี้จะเป็นแผนกที่ไปแก้ไข นะครับเป็นงานปรับปรุงงานตัดต้นไม้ใกล้ระบบจำหน่ายงานป้องกันระบบจำหน่ายทุกอย่างจะอยู่ที่แผนกช่างแผนกนี้
ค่ะ ต่อมานะคะ อยากจะขอทราบการบริหารจัดการทางด้านการตลาดสักเล็กน้อยค่ะ
คือจริงๆแล้วงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย เป็นงานบริการซะมากนะก็คือเป็นงานที่ว่า เป็นตามนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการขอใช้ไฟการใช้ไฟต่างๆ ส่วนงานการตลาดเนี่ยคือตอนหลังเนี่ยเราก็มี ก็จัดเป็นธุรกิจเสริมการตลาดบ้างเป็นบางอย่างคือ อาจจะมีการบำรุงรักษาหม้อแปลงให้กับโรงงานนะฮะ งานบำรุงรักษาหม้อแปลงกรณีหม้อแปลงก็ใช้ ไฟมานานๆก็จะไปทำการวัด ค่าฉนวนของน้ำมันหม้อแปลงต่างๆสับเปลี่ยนน้ำมันหม้อแปลงถ่ายเนี่ยแล้วก็วัด ค่าเป็นฉนวนต่างๆงานขายอุปกรณ์ไฟฟ้า อย่างกรณีท้องตลาดไม่มีอย่างพวกเสาสายหม้อแปลงมิเตอร์เนี่ยเราก็ขายกรณีนี้คือผู้ใช้ไฟอย่าเอามิเตอร์ไปติดตั้งในบ้านพัก ที่อยู่ในรั้วตัวเองอ่ะหมายความว่าเราขายขาดแล้วก็แบบนั้นนะฮะ งานต่อมา ก็จะเป็นงาน เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมก็มีตรวจสอบ รับรองกรณีโรงงานตั้งเนี่ยเขาจะมี โรงงานอุตสาหกรรม เขาเรียกอุตสาหกรรมต้องตรวจสอบภายในทุกปีเราก็จะไปตรวจสอบรับรองให้ นะงานต่อมาก็เป็นงานพวก ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับคุณภาพไฟฟ้า การอนุรักษ์พลังงานนะ งาน ตรวจสอบภายในโดยใช้ กล้องตรวจสอบความร้อน เกี่ยวกับแมกเนติกหรือสวิตช์ต่างๆในภายในโรงงาน ส่วนมากจะเป็นงานบริการแต่เกิดว่า ผู้ใช้ไฟร้องขอเราก็จะไปทำให้นะส่วนตอนหลังมาเนี่ยไฟฟ้าเราก็มีนโยบายว่า จะผลิตไฟฟ้าขายก็เหมือนกับว่ากรณีนี้ก็จะมี ล่าสุดเนี่ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี้ก็จะ สร้างโรงไฟฟ้าด้วย พลังงานขยะ ที่บางบานนะก็คือให้ไฟฟ้าภูมิภาคเป็นผู้เริ่มต้นก่อสร้างโรงงาน และผลิตไฟฟ้าขาย
นะคะ PEA ของเราก็ได้มีการเพิ่มช่องทางการบริการมากขึ้นค่ะ อยากทราบถึงเกี่ยวกับ PEA Shop สักเล็กน้อยค่ะว่า PEA Shop เป็นยังไง
คือ ในส่วนของการงานบริการนะ ไฟฟ้าเราก็คือช่องทางการชำระเงินเนี่ย แต่เดิมเนี่ยคือชำระที่สำนักงาน นะครับ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่ ใช้บริการหักเงินผ่านบัญชีธนาคาร ชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส ชำระโดยบัตรเครดิต และก็ชำระทางอินเทอร์เน็ตทาง ePay นะครับ ในส่วนรูปแบบใหม่ที่เราทำก็คือ เราได้ตั้งสำนักงานย่อย ในศูนย์การค้า หรือตามชุมชนที่เรียกว่า PEA Shop นะครับชำระ เหมือนกับสำนักงานเลยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับเหมือนว่าอย่างศูนย์การค้าเนี่ย จะเปิดแบบตามเวลาของศูนย์การค้าเลยเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตลอดเป็นการ ช่องทางชำระเงินที่สะดวกและไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับเป็นรูปแบบใหม่ที่เรางานบริการ
ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้จัดการนะคะที่ให้เกียรติเราทั้งสองคนในการให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ